สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันด้วยเรื่องความต่อเนื่องของฟังก์ชันอดิศัย ฟังก์ชันอดิศัยคือฟังก์ชันวิเคราะห์ที่ไม่สามารถแสดงออกมาในรูปของสมการพีชคณิตได้ ซึ่งฟังก์ชันอดิศัยที่ต่อเนื่องบนทุกจุดของโดเมน เช่น ฟังก์ชันตรีโกณมิติ ฟังก์ชันตรีโกณมิติผกผัน ฟังก์ชันเอ็กซ์โพเนนเชียล และฟังก์ชันลอการิทึม ซึ่งถ้าเรามองแบบผิวเผินนะครับ x ที่ x เข้าใกล้หนึ่งก็จะได้ศูนย์ ส่วน ส่วน arc arc cos x ที่ x เข้าใกล้หนึ่งก็คือมุม สี่สิบห้าครับ ก็คือพายส่วนสี่บวกกันได้พายส่วนสี่ซึ่งเป็นวิธีคิดที่ผิดครับ วิธีคิดที่ผิด ซึ่งเพราะว่าลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งทางลบจะมีค่าเป็นลบครับ ส่วนด้วยลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งทางบวกจะมีค่าเป็นบวก จากกราฟผมวาดกราฟให้ดู เป็นอย่างนี้ครับ ก็เป็นประมาณนี้ ซึ่งลิมิตฝั่งลบอยู่ฝั่งนี้ บวก ซึ่งทำให้ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งหาไม่ได้หาไม่ได้ทำให้ข้อนี้ตอบว่าหรือ D N E ครับ ส่วนข้อถัดไป นี้ผมอยากให้ฝากเป็นการบ้าน แต่ว่าผมจะทิ้งเฉลยไว้ให้ ซึ่งข้อนี้จะตอบ เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ก่อนเลยอะไรครับ ทฤษฎีค่าระหว่างกลางผมจำได้ว่าคนก่อนหน้านี้สอนไปแล้วนะครับ ผมก็จะข้ามไปเลย มาเริ่มกันที่สูตรนี้กันครับ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ sin x ส่วน x จะเท่ากับหนึ่ง ซึ่งจำสูตรไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้กันแน่ครับตอนสอบ ซึ่งถ้าเราแทนตรงๆก็จะได้ศูนย์ส่วนศูนย์ครับ ดังนั้นเราก็มาทำต่อกัน ซึ่งจะได้ว่า ลิมิต g เข้าใกล้ศูนย์ของ sin หก g ส่วนด้วย g คูณด้วย หก ส่วนหก ว่าเราต้องการให้ หก หก ตัวนี้เข้าไปคูณกับ g เพื่อจะได้ให้กลายเป็นสูตร ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ sin x ส่วนด้วย x เท่ากับหนึ่งครับ ก็จะได้เป็น ลิมิต หก g เข้าใกล้ศูนย์ของ sin x เอ้ยของ sin หก g นะครับ ส่วนด้วย หก g คูณด้วยหก ซึ่งทำไมทำไมข้างหน้าคูณด้วยหกใช่ไหมครับ เพราะว่าเราต้องการให้กลายเป็นสูตรสูตรเดียวกันครับของลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ครับ ซึ่งคุณสามารถคิดได้ว่าตัว หก g นะครับ ให้กลายเป็นดาว แล้วตรงดาว ดาวก็ไปแทนใน sin หก g ก็คือดาว ส่วน หก g ข้างล่างนี่ก็คือดาวเหมือนกันครับ ก็จะได้กลายเป็นสูตร สูตรเดียวกันก็คือลิมิตดาวเข้าใกล้ศูนย์ของ sin ดาวตั้งครับเขาวาดดาวใหม่กันของดาว ส่วนด้วยดาวเท่ากับหนึ่ง ก็เหมือนกันเลยครับก็สามารถเปลี่ยนรูปกลายเป็นลิมิต ไม่สิ เดี๋ยวผมจะตัดให้ไปเลยนะครับ จะกลายเป็นหนึ่งคูณด้วยหกเท่ากับหกครับ แล้วก็มากับข้างหน้าด้วยอืมข้อนี้ก็เสร็จแบบง่ายๆครับ แค่ใช้สูตรตรงตัวเลย เราไปข้อต่อไปกันดีกว่าครับ ซึ่งลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ tan หก x ส่วนด้วย sin หก x เอ้ยส่วนด้วย sin ห้า x นะครับ เราจะได้ว่าอะไรดีครับหยอกนะครับหยอกหยอก เราจะได้ว่าแทน หกเอ็กซ์ กับ sin ส่วน cos ก็จะแตกแทนออกมาครับกลายเป็นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ ของ sin ส่วนด้วย cos หกเอ็กซ์ คูณด้วย sin ห้า ด้วย sin ห้าเอ็กซ์ จะได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ ของ หกเอ็กซ์ คูณด้วยลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ หนึ่ง ส่วน cos x แล้วก็คูณอีกตัวครับ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ หนึ่ง ส่วน sin ห้าเอ็กซ์ ซึ่งเราก็จะใช้สูตรเดิมครับ ซึ่งสูตรเดิมคือ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ sin x ส่วนด้วย x จะเท่ากับหนึ่ง สูตรนี้เราจะใช้ประจำครับ ซึ่งจำไว้ได้ก็ดีมากเลย ซึ่งจะได้เป็น ลิมิต x ส่วนศูนย์เอ้ยลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ ของ sin x ซึ่งเราจะคูณ คูณหกทั้งเศษทั้งส่วนเพื่อให้ กลายเป็น sin หกเอ็กซ์ ส่วนด้วยหก ซึ่งเราก็ต้องมาคูณข้างหน้านี้ด้วย เพราะว่าจะได้ให้เป็นเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ทำต่อไปเลย ซึ่ง ซึ่งคอสเราไม่ได้จำเป็นครับ เราก็คงตัวค่าที่เดิมไว้เลย ส่วน นี้เราก็ทำเป็นกับเศษส่วน ก็จะได้เป็น เหมือนกันเลยครับ ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่ง ก็เท่ากับหนึ่งอยู่ดีครับ งั้นก็ทำเลย คูณด้วยห้าทั้งเศษทั้งส่วน ผมจะอธิบายอีกทีนะครับ เผื่อมีใครลืม ถ้าเราคูณคูณห้าเข้าไป คูณห้าเข้าไปแล้วค่าไม่เปลี่ยนหรอ เพราะว่า เพราะว่าห้าคูณหนึ่งก็จะเท่ากับห้าใช่ไหมครับ แต่อันนี้เพราะว่ามันเข้าใกล้ศูนย์ครับ ห้า ห้าคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ครับ อะไรคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์อยู่ดี เพราะว่ามันคือศูนย์ครับ แต่ว่าเราก็ใช้เพื่อเข้าเข้าหาสูตรเดิมครับ สูตร สูตรนี้ สูตร เพื่อความง่ายครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งคูณหก คูณกับ กับคอส คอสศูนย์ก็จะเป็น คอสศูนย์เป็นอะไรครับเพื่อนๆ ศูนย์ นับ นับได้เลยครับคอสศูนย์ ศูนย์ก็จะกลายเป็นหนึ่ง ซึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งอยู่ดี แล้วก็ ลิมิต x ลิมิต ห้า x เข้าใกล้ศูนย์ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง คูณด้วยหนึ่งส่วนห้า ซึ่งผล ผลคูณ ก็จะได้เท่ากับ หกส่วนห้า ซึ่งข้อ A กับข้อ B ก็จะเป็นพื้นฐานของข้อถัดๆไป ซึ่งข้อ C ข้อ C เดี๋ยวผมจะให้เป็นการบ้านเหมือนเดิม ผมจะเฉลยทิ้งไว้ให้ ข้อ C ได้ว่าคำตอบเท่ากับไม่สิคำตอบคือ ศูนย์ บ้านนะฮะ การบ้าน บ้าน รู้ว่าพวกคุณทำได้แหละ มันง่าย ส่วนข้อถัดไป ทำดีไหม เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกข้อหนึ่ง ก็จะได้เป็นอะไรสักอย่าง ซึ่งแน่นอนครับว่า x x เข้าใกล้ศูนย์ ตัวนี้เป็นส่วน ยังไงก็ศูนย์อยู่ดีครับ ส่วนศูนย์ ซึ่งเราต้องมาทำแน่ๆ จะกลายเป็นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของไอ้ตัวนี้ผมจะแยกตัวประกอบเลยนะครับ กลายเป็น sin x ไอ้ sin สี่ x คูณด้วยหนึ่งลบด้วย cos x ส่วนด้วย x กำลังสอง แล้วเราก็จะแยกแยกลิมิตอีกทีหนึ่ง จะกลายเป็นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ sin สี่ x ส่วนด้วย x ซึ่งผมจะแยก x กำลังสองกลายเป็น x คูณ x นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำสองหนึ่งลบสอง สาม x ส่วนด้วย x มาทำเหมือนข้อ A กับข้อ B เลย แค่ข้อนี้มีพิเศษขึ้นมานิดเดียว ข้อนี้ก็จะกลายเป็นลิมิตเข้าใกล้ศูนย์ของ sin สี่ x ส่วนด้วย x คูณด้วยคูณด้วยสี่ส่วนสี่นะครับ เพื่อเราจะใช้สูตรแรกกัน ข้างหน้านี้ก็คูณด้วย หรือไม่คูณก็ได้นะครับ แต่คูณนี้คูณกันดีกว่าเผื่อลืม เพราะว่าอะไรคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์อยู่ดีครับ ส่วนด้านหลังคือลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์หนึ่งลบสอง สาม x ส่วนด้วย x นะครับ ซึ่งเราจะคูณด้วยสามส่วนสามหน้าก็ด้วยครับสามซึ่งจะทำให้กลายเป็นลิมิตสาม x เข้าใกล้ศูนย์ด้วยหนึ่งลบสาม x ส่วนด้วยสาม x นะครับ ซึ่งตัวนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับ จะเหมือนสูตรสองเลย สูตรสองว่าด้วยลิมิต star เข้าใกล้ศูนย์ของว่าไม่ใช่ของว่าสิของหนึ่งลบ ส่วนด้วย star เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับทุกคน เท่ากับเท่ากับศูนย์ครับ ซึ่ง ซึ่งสองตัวนี้เหมือนกัน สองตัวนี้เหมือนกัน ซึ่ง star star ของข้อนี้ก็คือ สามเอ็กซ์ ครับ ส่วนตัวนี้ก็คือลิมิต สี่เอ็กซ์ เข้าใกล้ศูนย์ sin สี่เอ็กซ์ ส่วนด้วย สี่เอ็กซ์ คูณด้วย สี่ จะได้เท่ากับตกจัง เท่ากับ ตัวนี้ก็กลายเป็นหนึ่งนะครับ ตามสูตรเดิมเลย หนึ่งคูณด้วยสี่ แล้วก็คูณด้วยศูนย์คูณด้วยสามอีกตัว ก็จะเท่ากับศูนย์ คุณอย่าลืมเท่ากับนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจเขียน นี่นะครับทุกคน อย่าลืมไปทำการบ้านสองข้อที่ผมฝากกันไว้ด้วยนะ มีข้อ C ของหน้าที่สาม กับข้อ C ของหน้าแรกนะครับอย่าลืมไปทำกันด้วย ขอบคุณครับ เริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ ซึ่ง ส่วนสองนี่เท่ากับเก้าสิบนะครับ ถ้าเราแทนลงไปตรงๆเลยจะได้กลายเป็น หนึ่งลบหนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบหนึ่ง จะเท่ากับศูนย์ส่วนศูนย์ครับ แปลว่าเราต้องเอาไปทำต่อ ซึ่งจะได้ คือ ลิมิต x เข้าใกล้ เก้าสิบ ของ sin กำลังสอง x ลบหนึ่ง ส่วนด้วย sin x ลบหนึ่ง ซึ่งจาก จากสูตร หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เท่ากับ ลบหลังคูณด้วย บวกหลัง เราจะแยกสมการนี้ได้เป็น ลิมิต x เข้าใกล้เก้าสิบ ของ sin x บวกหนึ่ง คูณกับ sin x ลบหนึ่ง ส่วนด้วย sin x ลบหนึ่ง ซึ่งเราสามารถตัด sin x ลบหนึ่งกับ sin x ลบหนึ่งได้นะครับ จะได้เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้เก้าสิบ ของ sin x บวกหนึ่ง ซึ่งเอาไปแทนค่าตรงๆก็จะได้เป็น sin เก้าสิบ บวกด้วยหนึ่ง จะเท่ากับ หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับสองครับ ส่วนคนที่ยังไม่แม่นเรื่องตรีโกณมิติ จะไปทบทวนด้วยครับ ซึ่งเราได้ใช้แน่นอนครับตอนสอบ งั้นเราไปข้อต่อไปกันเลยครับ